ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Drive จุดหมายสำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยียานพาหนะขั้นสูง เครื่องจักรทางทหารและนวัตกรรมแห่งอนาคตทั้งทางบก น้ำและอากาศในวิดีโอนี้เราจะพาไปสำรวจคุณสมบัติที่ล้ำสมัยและขีดความสามารถเต็มรูปแบบของเรือรบรุ่นใหม่แห่งปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นผลงานทางวิศวกรรมทางทะเลที่ทันสมัยออกแบบมาเพื่อความล่องหนความแม่นยำในการรบและภารกิจระยะไกลเรือรบลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมท้องทะเลด้วยความคล่องตัว การประสานงานอัจฉริยะและเทคโนโลยีสูงสุดที่ผสานกันอย่างลงตัว เรือรบปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยโครงสร้างลำเรือแบบล่องหนที่ทันสมัย ตัวเรือออกแบบด้วยมุมเอียงและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ ซึ่งช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากศัตรูรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและโครงสร้างที่มีเส้นสายต่ำ ทำให้เรือเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในทะเลลึกและพื้นที่ชายฝั่ง ช่องภายในตัวเรือสามารถดัดแปลงได้เพื่อรองรับอุปกรณ์เฉพาะภารกิจ เช่นการลาดตระเวน การรบการคุ้มกัน หรือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ระบบขับเคลื่อนของเรือลำนี้เป็นแบบไฮบริดไฟฟ้า โดยรวมเครื่องยนต์กังหันแก๊สเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้ทั้งพลังงานสูงและการเดินเรือที่เงียบสนิทการตั้งค่านี้ช่วยลดเสียงรบกวนแอร์ละลายความร้อน รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและระยะปฏิบัติการ ระบบยังสามารถทำความเร็วได้มากกว่า สามสิบ นอต และควบคุมได้อย่างเสถียรแม้ในสภาพทะเลที่ยากลำบาก ศูนย์กลางของเรือคือระบบควบคุมการรบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ซึ่งใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยประมวลผลข้อมูล การประเมินภัยคุกคามและการประสานงานด้านอาวุธอย่างรวดเร็วระบบเรดาร์มุมกว้างโซน่าลิงก์ดาวเทียมและเซ็นเซอร์อินฟราเรดติดตั้งอยู่รอบตัวเรือเพื่อให้มุมมองสถานการณ์ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งเหนือน้ำใต้น้ำและอากาศระบบทั้งหมดสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยพันธมิตรเพื่อการปฏิบัติการร่วมแบบเครือข่ายได้แบบเรียลไทม์ อาวุธประจำเรือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ประกอบด้วยระบบยิงแนวตั้งอเนกประสงค์สำหรับขีปนาวุธต่ออากาศต่อต้านเรือและโจมตีภาคพื้นดินปืนใหญ่บนดาดฟ้าสามารถยิงด้วยความแม่นยำระยะไกล พร้อมระบบป้องกันระยะประชิดเช่นปืนกลอัตโนมัติความสามารถสกัดขีปนาวุธและอาวุธพลังงานเช่นเลเซอร์สำหรับต่อต้านโดรนหรือจรวดที่พุ่งเข้ามา ยังมีดาดฟ้าและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่รองรับทั้งเฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับเพื่อเสริมภารกิจลาดตระเวนและการโจมตี ภายในเรือได้รับการออกแบบเพื่อประสิทธิภาพการทำงานและความสะดวกสบายของลูกเรือ ห้องพักมีการควบคุมอุณหภูมิหน่วยนอนแบบแยกและโต๊ะทำงานตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับภารกิจระยะยาวระบบอัตโนมัติที่ใช้ เอ ไอ ช่วยลดภาระงานของลูกเรือและระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ขั้นสูงช่วยป้องกันการแทรกแซงหรือโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์